สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยนะฮะ ก็วันนี้มาเปิดกล่องกันก็แล้วกันนะฮะ สำหรับของที่ผมเพิ่งสั่งมานะครับ มาดูกันซิว่าข้างในจะเป็นตามที่เราสั่งไปไหมนะครับ ก็ <coughs> รับพระมาหนึ่งองค์นะครับ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้รับพระอะไรเข้ามามากนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้ยังไม่ได้รับอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ก็รับเข้ามาหนึ่งองค์นะครับ จากพี่ชายท่านหนึ่งนะครับ ลองมาดูกันนะครับ ว่าวันนี้ผมรับอะไรมานะครับ แล้วจะเป็นได้อย่าง <laughs> ที่ผมรับมาไหมนะครับ ช่วงนี้ขยงหน่อยนะฮะ ในการรับพระนะครับ <laughs> นะฮะ เป็นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับ ปี 64 นะครับ ก็เป็นลังลุ้นนะครับ จะเป็นกล่องสีขาวนะครับ ซึ่งด้านหน้าที่ท่านเห็นเนี่ยก็จะเป็นลังลุ้นทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเข้ามีออกตามธรรมชาตินะครับ รับเข้าปล่อยออกนะครับ องค์นี้นะครับเป็นนวะนะครับ นวยาขาวนะครับ องค์นี้เป็นนวยาขาวนะครับ ก็ผิวดำๆหน่อยนะครับ แก่น้ำทองนิดๆนะครับ เลี่ยมๆนะครับ เรามาดูที่จมูกกันนะครับ ว่าลอยไหมนะฮะ <coughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาส่องจมูกกันนะฮะ โอเคนะฮะ จมูกดีอยู่นะครับ นะครับ เบื้องต้นนะครับ ก็ถ่ายวิดีโอเก็บไว้นะครับ เป็นคำแนะนำที่ดีนะครับ สำหรับการรับพระมานะครับ ก็องค์นี้ก็เป็นนวยาขาวนะ ผิวก็จะเลี่ยมๆนิดนึงนะครับ แล้วก็มีดำๆหน่อยนะครับ หมายเลขก็ 3428 นะครับ นะ องค์นี้เป็นนวยาขาว ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ หลังไมค์นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ ใครต้องการทั้งนี้ด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ด้วยนะครับ ปล่อยหมดทุกเหรียญนะครับ ใครต้องการก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ